วันนี้เราจะมาดูเด็กนะครับ เด็กจะไปเลี้ยงวัวกับตา ดูชุดนะครับ ดูชุดพี่ปกป้องเลย ปกป้องครับ ว่าจะไปไหนครับ พูดดังๆครับ วัวเลี้ยงวัวเหรอครับ เลี้ยงวัวที่ไหนเอ่ย
นี่ถึงนะครับ
ที่ทุ่งนา จะไปกับใครครับ
ครับ
อ๋อไปกับตาทำไมชุดหนูเท่จังเลย
ไปแล้ว
น้องจะไปเลี้ยงวัวกับตาว่างั้นนะครับ น้องป้องเก่งที่สุดเลย วัวน้องปกป้องชื่อวัวอะไรครับ น้องปกป้องวัวชื่ออะไรครับ
ไม่ยากครับ
วัวชื่ออีหลอดเหรอครับ
ครับ
อันนี้นะครับตากำลัง
ยัง
อะไรทำอะไรอีหลอดมาทำอะไร รอวัวออกจากคอกนะครับ มาแล้วมาแล้ว นี่วัวอีหลอดนะคะ ตัวนี้ของน้องปกป้องอยู่ข้างหลัง ปกป้องเจอไปเลี้ยงวัวอีหลอด
ไปไปไป
ไปแล้วนะครับ เด็กเลี้ยงวัว ว่าจะไปเลี้ยงวัวกับตาจริงๆนะ
โอ้โหเก่งมากเก่งมากผู้ใดเลี้ยงวัวแม่ โอ้ยไปยัง
บ๊ายบาย
มาเขาว่า เอาน้องไปพร้อม
อ่ะ
เอาน้องน้องไปพร้อม หาหาอยู่นั่นล่ะ
อ่ะอันนั้นไปบอก
เดี๋ยวยายสิไปน้ำคนไปโอ้ยไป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 เราไปไปลากคนเจ้าอยู่ ไปกินยาก่อน
น้องป้องจะไปจริงเหรอลูก มันไกลนะทุ่งนาน่ะ ทุ่งนามันไกลนะ ว่าจะพูดเล่นนะคะ เดินมาใกล้จะถึงทาง ถนนที่จะเข้านาแล้วนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในเขตหมู่บ้านอยู่เลยนะคะพี่โอป้อง หันมาทักทายแฟนคลับหน่อยเฮ้ยฮัลโหลหน่อยเร็ว ฮัลโหลเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม
ไม่ยังไม่หน่อย
อ๋อ ยังไม่เหนื่อยเลย เก่งมากครับ วัว ปวดปวดฉี่กลางทางนะคะ
ไปเยี่ยวเลย
วัวเยี่ยวปกป้องตื่นเต้นไหม ปกป้องสนุกไหมลูก
ไปเยี่ยวเลย
เยี่ยวใส่ถนนเลย
ไปเยี่ยวแล้วเลย มันน้องเหม็นเยี่ยว
น้อง <laughs> น้องเหม็นเยี่ยวเหรอครับ วัวปวดขี้ <laughs> เออวัวขี้แตกเลย
วัวขี้แตก
วัวขี้แตกเลย
อย่าง อยากที่อยากที่ไม่ขี้แตกไหม
อย่างแม่มันขี้แตกอี่หลอดยังไม่ขี้แตกเลย
มันขี้แตกเลย ทำไม
นี่ก็ก้าวเข้าเขตนะคะที่ที่เป็นเริ่มจะเป็นทุ่งนาแล้วนะคะเมื่อกี้ก็เนี่ยค่ะจะเป็นหมู่บ้านนะคะ นะคะนาของเราก็จะอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่นะคะ พี่ป้องคะอุ้ยข้างหน้ามีควายด้วย มีควายด้วยหนูควายควายอยู่ข้างหน้าสามตัวเลย
เลิกยัง
อุ้ยสี่ตัว ควายคนอื่นนะไม่ใช่ควายเรา
ของคนอื่นนะ
อู้นะคะ
มันแม่โกไหม
นี่นะคะควายนะคะเพื่อนๆ
ว่าตามมาแล้ว ตามมาแล้ว
ครับ
ว่าตามมาแล้ว
อะไรครับ วัวตามมาแล้ว วัวตามมาอีกนะคะน้องรีบเดินลูกรีบเดิน
ไปไปหนีหนี
หนีหนี นี่คุณแม่ก็ไม่ได้เอาขานะคะขากล้องมา
หนีหนีหนี หนีหนีหนี
จาก ที่พักที่โรงเรียนนะคะก็เลย
ไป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 
ภาพอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ระวังนะลูกวูบรรยากาศนะคะบรรยากาศ ค่ะตอนนี้อ่า
จะอายุ
จับมาลูกเหรอลูกเริ่มกลัวแล้วใช่ไหม
น้องกลัว น้องกลัววัว
น้องกลัววัวกลับบ้านไหมล่ะ
ไม่กลับบ้าน
เอาล่ะครับ แต่จะไม่ยอมกลับบ้านนะคะจะเดินไปจนถึงทุ่งนานะคะ อุ้ยพี่ป้องพี่ป้องมันมาตามตะกรุดแล้ว พี่ป้อง
ทำตื่นอะไร
ปล่อยเชือกตาไหม ปล่อยเชือกกับตาก่อน วัววัวมันมาตามตูดน้องแล้ว ปล่อยเชือกปล่อยเชือก ปล่อยเชือกให้ตาก่อน วัวตัวนี้มันจะชนน้องนะคะ อืม วัวของยายข้างบ้านนะคะ
จับเชือก
ไม่ใช่วัวเราวัวเรากับตา
น้องน้องจะเรียกกับตา
เดี๋ยวรอแป๊บนึงแป๊บนึง ของน้องก็อยู่กับตานั่นแหละ
นี่ของน้องไหน
นี่หลอดกับน้องก็อยู่กับตานั่นแหละ อันนี้เริ่มเป็นห่วงวัวนะคะ เป็นห่วงวัวเพราะว่าเดินไม่ทันตา สวัสดีค่ะพี่ๆเดี๋ยว
สวัสดีครับ
น้องปกป้อง
มาบ้านมา
มาทำอะไร
ใส่หมวก
ใส่หมวกมาเลี้ยงวัวเหรอครับ
มาเลี้ยงวัว
กับใครครับ
กับตาครับ
กับตาครับ <laughs> วิ่งแล้วนะคะ ตอนนี้วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ไม้ต้นนี้นะคะสมัยเด็กๆนะคะคุณแม่ก็เคยเขาเรียกว่า อ่าเขาเอามาทำซุ้มนะคะเพชรกระตอบหน่อยไหมคะพี่น้อง คือกระตอบหน่อยไปไปอยู่ย่ามแบบมาเห็นหน้ากับพ่อแม่นะคะแต่ว่ากับบ่ค่อยได้มานะคะเพราะว่าโตขึ้นมาแม่ก็จะไปอยู่ที่ในเมืองกับคุณย่านะคะไป เป็นเป็นเด็กน้อยในเมืองบ่ค่อยได้อยู่มาสัมผัสวิถีชีวิตแบบนี้นะคะ บ่ค่อยได้มาหน้าแบบนอกปกป้องนะคะ เนี่ยทางเข้าก็จะมีต้นยูคาตรงนี้ก็จะงานเป็นนายายนะคะนาคุณยายยายทวดนะคะที่นาคนเล็กนะคะจะทำอยู่นะคะ น้องปกป้องกำลังวิ่งตามคุณตาไปแล้วนะคะตอนนี้ นี่นะคะถึงปากทางนะคะ
เอาบ้องมาเตียงเลย
ที่จะไปนาเราแล้วนะคะ เอาวิ่งให้ทันดีหลอดแล้วตาแล้วนะ อันนี้แยกนะคะคนอื่นเขาก็จะไปเลี้ยงนะคะที่ นาของเขานะคะเราก็จะไปเลี้ยงที่นาของเรานะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นฤดูที่จะเริ่มทำนา
เดี๋ยวพึ่งไป
จะต้องมาเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อ่าทำให้นาเตรียมเตรียม ที่จะไถนานะคะไถหวานหรือ
แม่
ไถดำอะไรก็ว่ากันไปครับ
แม่
ดู <laughs> ทำอะไรนะ ฮะทำอะไร เออไปเร็วๆนะอีหลอดมันไปแล้วนั่นวิ่งตามมันไปสิเร็วๆ
แม่อยากไปไหน
นู่นอีหลอดมันไปไกลแล้วนะไปไม่ทันอีหลอดแล้วเร็ววิ่งวิ่ง
ยังที่อยากไปแล้วเลย ขึ้นขึ้นเผาไฟ
อย่างคุณ ตาก็จะมาเขาเรียกอะไรนะ เออมาตัดยุคไม้ยูคานะคะที่มันจะ บดบังข้าวนะคะเวลาสมมติข้าวมันโตมาเพื่อ ที่จะไม่ให้มันบดบังข้าวนะคะ ตรงนี้จะเป็นนาตะทองนะคะจะเป็นทางเข้านาแกใจดีมากนะคะ อนุเคราะห์ให้พวกเราใช้พื้นที่นาแกเป็นถนนทางเข้าได้นะคะแกสุดยอดมากจริงๆนะคะเพราะนาของเรานะคะมันอยู่ข้างในลึกๆนะคะมันไม่มีถนนเข้ามานะคะ ด้วยความเอื้อเฟื้อของคนไทยด้วยกันนะคะ ทำให้เรามีทางเข้านา แต่ก่อนตรงนี้ก็แม่ก็ทำนะคะยายนะคะยายยายไม่ ในของแม่นะคะทำตรงนี้เหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้ยายก็ได้แบ่งมรดกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ น้านะคะ อีกคนนึงนี่ก็เป็นของน้าเหมือนกันนะคะ ของเราก็จะลึกไปทางนู้นนะคะเลยเถียงนาไปอ้าวคนเก่งมาเร็วๆสิ เหนื่อยแล้วเหรอครับ
เรายังไม่เหนื่อย
น้องยังไม่เหนื่อยก็เร็วๆสิครับ ไปเลย let's go ว้าวว้าวไปเลย เหนื่อยยังครับ
ยังไม่
ยังไม่เหนื่อยครับเพราะแต่เดินเริ่มจะช้าลงแล้วนะคะตอนนี้เพราะว่าระยะทางจากบ้านนะคะในหมู่บ้านเข้ามาที่ทุ่งนามันก็ไกลพอสมควรนะคะก็น่าจะประมาณเกือบสองกิโลนะคะ คนเก่งนะคะเด็กสามขวบเดินขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งนะคะตอนนี้จะถึงทุ่งนาเราแล้วนะคะ เนี่ยก็คืออทางที่จะลงทุ่งนาเราเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะทุ่งนาของน้องปกป้อง ตานะคะก็จะปักหลักวัวไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆตรงไหนที่มีหญ้าก็จะ เลี้ยงตรงนั้นนะคะ แล้วแกก็จะทำเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ทำความสะอาดนะคะท้องไร่ท้องนานะคะ ไม่ให้มันรกนะคะ รอเวลาที่จะเอาวัวกลับบ้านให้วัวมันอิ่มก่อนนะคะ เป็นไง เด็กเลี้ยงวัว สนุกไหม น่ะ หมวกถอดทีไม่นานลำห้อนเด้ วัวอี่หลอดกับแม่ของมันนะคะอี่หลอดตัวสีขาว วัวอี่หลอดวัวน้องน้องปกป้องใช่ไหม ดู สนุกมากสนุกไหมลูก สนุกหรือร้อน เหงื่อเต็มหัวเลย หัวเปียกหมดเลย น้องอะไร ก็จะมีตอนนี้คือจะมีฝุ่นนะคะปุ๋ยคอกนะคะที่มาจากคอกวัวอี่หลอดนี่แหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เกลี่ยเนาะก่อนจะไถเขาถึงจะเกลี่ยนะคะตัวนี้ไม่เกลี่ย ยังไม่เขี่ยออกนะคะ พี่ป้องไปไหน นาของเราก็จะมี สองทุ่งสามทุ่งนะคะนี่ ประมาณตรงนี้อีกนะคะที่ปกป้องกำลังเดินไปแล้วก็ข้างบนนู่นนะคะที่เลยต้นยูคาไปนะคะก็รวมๆแค่ประมาณแค่เก้าไร่เองนะคะนาเราไม่ได้เยอะนะคะอันนี้คือเป็นมรดกที่ยายทวดแบ่งให้คุณยายน้องปกป้องนะคะเขาก็จะน่าจะเป็นสมบัติของน้องปกป้องนะคะไม่ใช่ของคุณแม่นะคะ
อันนี้ต้นใหญ่
ต้นยูคาครับ
ต้นนี้นะครับ
ต้นยูคาเหมือนกันครับ
อันนี้ก็อะไรครับ
ต้นยูคาครับ
นี่ก็อะไรครับ
ต้นยูคาครับนี่
อะไรครับ
ยูคาครับยูคาลิปตัสเอาไว้ตัดขายเมื่อมันโตขึ้นแต่ข้อเสียของการปลูกต้นยูคานะคะ ก็คือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะดูดน้ำนะคะเพื่อนๆจะดูดน้ำข้าวสมมติข้าวนะในนามีข้าวมีน้ำเนาะมันก็จะดูดน้ำไปทำให้ข้าวบริเวณที่ใกล้รากก็จะไม่สวยนะคะ แต่ข้อดีก็คือนะคะช่วยเพิ่มรายได้อีกทางหนึ่งนะคะในการขายต้นนะคะขายต้นของยูคานะคะเพื่อที่จะไปทำ กระดาษ เอ สี่ ให้กับโรงงานผลิตกระดาษนะคะ
มันได้ต้นไม้
ก็จะได้อยู่ประมาณรอบละหมื่นกว่าบาทนะคะครับอันนี้ก็จะ
ไอ้น้องได้ต้นไม้
เป็นกิ่งที่ตาตัดไว้แหละลูก ตัดไว้อรอไปเผา ส่วนนะคะไม้เล็กๆแบบนี้นะคะบางทีคุณแม่ เอ่อคุณแม่นะคะก็จะมาเก็บนะคะไปทำฟืนนะคะ ที่บอกว่าอยู่บ้านใช้เฉพาะฟืนนั่นแหละค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้ามันเยอะเกินไปก็จะเผาทิ้งนะคะเพราะมันมาเอาไม่ได้เนาะมันเหนื่อยนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้น้องปกป้องก็ฝากพี่ๆไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดอะไรคะพี่ป้อง
กดยิงปืนครับ
พี่ ไม่ใช่กดยิงปืนอะไรอย่าลืมกดอะไรครับกดไลค์
กดแค่กดถัดไป
กดแชร์กด subscribe กดไลค์ ให้น้องอะไรครับ
เอา
หันหน้ามาทีนี้หันหน้ามา ขอบคุณครับกันเร็ว พี่ป้องขอบคุณครับก่อน บ๊ายบายมาบ๊ายบายพี่ๆกันเร็ว ขอบคุณครับด้วย
ไปไป
บ๊ายบายอย่างเดียวเลยนะคะโอ้ดื้อมาสำหรับคลิปนี้คุณแม่ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะพี่ป้องหันหน้ามา ว้า สวัสดีค่ะว่าจะปิดคลิปแล้วนะคะทีนี้มาเจอผักนะคะผักข้างทางเนาะ เป็นผักป่านะคะเขาเรียกว่าผักเม็กอ่ะพี่ป้องชิมดูผักเม็กนะคะจะมีรสชาติฝาดเนาะ รสชาติฝาดอมเปรี้ยวๆนิดหนึ่งอันนี้เขาจะไปกินกับน้ำพริกนะคะ ได้หมดทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกเป็นลาบนะคะ
อะไร
อันนี้เก็บไปฝากยายทวดนะคะยายทวดแกชอบ นี่นะคะ ยายทวดแกชอบกินผักแบบโบราณนะคะที่บ้านจะชอบหมดนะคะที่บ้านยังใช้วิถีชีวิตแบบ แบบบ้านนอกไหมคะคือเก่าอยู่ บ้านในท่านสมัยเป็นเดย์พอกับเรากับท่านสมัยนะคะ นี่นะคะพอได้กินอยู่นะคะบางคนเขาก็จะไปกินกับแม้กระทั่งพวก ยำแหนมนะคะ หรือว่าปอเปี๊ยะทอดเอออยู่อยู่บ้านมีปอเปี๊ยะพอดีเลยนะคะเดี๋ยวตอนเย็นจะได้ทอดปอเปี๊ยะให้คุณตากินเนาะ เนี่ยค่ะ เยอะเลยนะคะ ส่วนน้องปกป้องเดินเลยคุณแม่ไปแล้วปกป้องรอคุณแม่ก่อน โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องปกป้องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ